บริษัท เอส เอ็น พี โพสเท็นชั่น จำกัด เป็นบริษัทที่ดำเนินการออกแบบประมาณราคา พร้อมผลิตและติดตั้งงานพื้น โพสท์เทนชั่น รวมถึงให้คำปรึกษาทางวิชาการ โดยวิศวกรและทีมงานที่มีความชำนาญ และมีประสบการณ์ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ด้วยคุณภาพที่ตรงตามเวลา และต่อไปนี้เป็นขั้นตอนในการทำงานระบบพื้น โพสท์เทนชั่น ขั้นตอนที่หนึ่ง ติดตั้งไม้แบบพื้น ขั้นตอนที่สอง ติดตั้งแบบข้าง ขั้นตอนที่สาม วางเหล็กเสริมล่าง ขั้นตอนที่สี่ ติดตั้งเหล็กกันระเบิด ขั้นตอนที่ห้า วางเหล็กเสริมล่างบริเวณหัวเสา ขั้นตอนที่หก ติดตั้งเหล็กเสริมรับแรงเฉือนทะลุ ขั้นตอนที่เจ็ด กำหนดตำแหน่งและจัดวางบาร์แชร์ตามความสูงโปรไฟล์ ขั้นตอนที่แปด วางลวดสลิงโดยผูกติดกับบาร์แชร์ ขั้นตอนที่เก้า ติดแองเคอเรจและท่อเกาต์ ขั้นตอนที่สิบ วางเหล็กเสริมบนบริเวณหัวเสาและเหล็กเสริมพิเศษ ขั้นตอนที่สิบเอ็ด เทคอนกรีต ขั้นตอนที่สิบสอง ถอดแบบข้าง ขั้นตอนที่สิบสาม ถอดหัวฟอร์เมอร์ ขั้นตอนที่สิบสี่ ใส่บล็อกและจอส ขั้นตอนที่สิบห้า ดึงลวดและวัดค่า elongation ขั้นตอนที่สิบหก ตัดหางลวด ขั้นตอนที่สิบเจ็ด อุดเบ้าด้วยมอร์ต้า ขั้นตอนที่สิบแปด ไล่ลม ขั้นตอนที่สิบเก้า อัดน้ำปูน ขั้นตอนที่ ยี่สิบ ถอดนั่งร้านและค้ำยันกลับ จากน้ำหนักส่วนเกินที่พื้นจะรับได้ ซึ่งจะเริ่มจากขั้นตอนที่ หนึ่ง จนจบขบวนการ